สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเป้ซาวครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ พามาอัปเดตเครื่องเสียงของผมนะครับ ว่ายังเหลืออะไรอยู่บ้างนะครับ ก็เป็นนี่ครับ อันนี้เป็นชุดล่าสุดนะครับ ตู้กลางแหลมแปดนิ้วนะครับ ตู้เบสสิบห้านิ้วสี่ร้อยบาทครับ นี่ครับ ชุดเครื่องปรุงที่ผมใช้ขับนะครับ อัปเดตเครื่องเสียงเครื่องเสียงนะครับ ให้ฟังให้ดูกันนะครับ พูดอาจจะไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เหลือประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้กลางแหลมนะนะครับ ตู้กลางนะครับ สิบสองนิ้วครับ แต่ก่อนใส่กิฟนะครับ ครับ ประมาณนี้ ส่วนนี้ตัวนี้เป็นตู้ของพ่อนะครับ สิบห้านิ้วนะครับ ตัวนี้ดอกขาดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ดอกก็ขาดครับ ช่วงวันเกิดผมครับ นี่ครับ ดอกขาดหมดสี่ดอกเลยนะครับ เปิดลั่นไปหน่อยนะครับ เลยขาดครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่องแหลกนะครับ อยู่ในนี้ก็จะมีคอร์ส อี คิว ปลั๊กไฟนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องเสียงผม ก็จะมีตู้เบส สิบแปด นิ้วครับ ดอกค้ำข้างในครับ นี่ครับ ออเดอร์สี่ครับ ประมาณนี้ครับ เป็นไม้ particle นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเครื่องเสียงนะครับ ให้ดูได้ให้ชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็เก็บเงินซื้อ power อยู่นะครับ power ขับเบสขับกลางแหลมนะครับ power เอส เอ อี ก็ยังไม่ได้ไปซ่อมนะครับ ก็เก็บไว้ก่อน ก็หาเก็บเงินก่อนนะครับ เก็บเงินซื้อ power ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งกับซ่อมตู้กลางนะครับ ซ่อมดอกกิฟนะครับ ดอกก็เคยซ่อมมาแล้วครับ ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งไม่เคยซ่อมนะครับ เพราะว่าจะไปเล่นตัวใหม่นะครับ ว่าจะไปเล่นกลางตัวใหม่นะครับ ที่วัตต์เยอะนะครับ แล้วก็ไว้สามนิ้วนะครับ ก็ใครที่มีประสบการณ์นะครับ ก็แนะนำได้นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องเป้ซาวด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ